สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นโปรเจกต์ล้อเวฟที่ผมเคยเกริ่นไปตั้งนานแล้ว พอดีผมเพิ่งว่างสร้างแกนครับ ก็ขั้นตอน 1 2 3 ตัดไปเนาะให้เพื่อนๆดูเล่นๆแล้วกัน เพราะว่าผม งานตัวนี้ผมแค่ข้องใจเฉยๆครับว่าวัสดุของล้อเดิมเวฟอ่ะมันจะไปได้ไกลขนาดไหนครับ ก็คือ มันจะเงาได้สุดขนาดไหนแค่นั้นเอง ผมก็เลยอยากลองเล่นดูอยากลองศึกษาดูครับ แล้วก็ชุดนี้ผมไม่ได้รับทำนะครับ ไม่ได้รับทำของคนอื่นเลย ผมแค่อยากเล่นอยากรู้เฉยๆครับ เดี๋ยวสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่ได้รับทำเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปไปแล้วก็ฟังไปพลางๆแล้วกันเนาะ ด้วยเรื่องที่ว่าล้อเวฟครับมันจะมีตรงด้านหนึ่งที่มันเป็นร่องลึกเนาะแล้วก็ ด้านหนึ่งมันเป็นด้านนูนแล้วกัน ผมเปรียบเทียบเป็นอย่างนี้แล้วกัน มันตรงด้านร่องครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะ แต่มันจะอยู่ท้ายๆหน่อย อันนี้ก็ฟังไปก่อนแล้วกันครับ คือตรงระหว่างร่องครับ มันด้วยความที่ว่าเม็ด ที่ผมขัดอะเม็ดขัดหยาบอะเม็ดตัดผิวเม็ดทำให้มันเนียนอะ มันเป็นเม็ดสามเหลี่ยมครับ แล้วทีเนี้ย พอเม็ดมัน ไหลลงไปในแอ่งนั้นอะ มันทำให้เม็ดมันชนกันครับ แล้วทีนี้พอมันเยอะมากๆขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเม็ดมันไปกระจุกอยู่ในร่องนั้นครับ ซึ่งมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับ คือมันให้ตัวไม่ได้เลยอ่ะ มันก็เลยการขัดในร่องอ่ะ มันก็เลยทำไม่ได้ เต็มที่ครับ หรือว่ามันได้แค่ 10-20% อ่ะ ซึ่งมันไม่ครบร้อยละ ตัวส่วนงานนี้เป็นงานที่เสร็จแล้วนะครับ แต่คือมันไม่มีแดด อ่ะ เรามาพูดกันต่อ อันนี้เป็น ที่ผมจงใจมา แต่ผมใส่เสียงไปแล้วเลย แต่ผมเอาเสียงออกแล้วก็พูดใหม่ดีกว่า ความเงาจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าถามว่าล้อเดิมของเวฟได้ขนาดนี้ผมก็พอใจกับงานตัวเองแล้วครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนาะ มันก็คือมันเป็นเงากระจกเลยแหละ ใสปิ้ง ใสกิ๊ก สวยจัด แต่ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านเนี่ยอีกด้านหนึ่งแล้วกัน สังเกตตรงร่องครับ ด้วยความที่ว่าเม็ดพวกนี้มันปรับผิวไม่ได้ครับ ผมก็เลยไม่อยากรับงานครับ เพราะว่า มันทำไปแล้วมันมีตำหนิมันไม่ 100% สำหรับผมอะผมก็ไม่อยากรับงานมาให้คนว่าได้เนาะ แต่ถ้าถามว่าโดยรวมอะถ้าเพื่อนๆมองข้ามได้ไหม มันก็อาจจะมองข้ามได้สำหรับคนที่อยากได้งานแบบนี้จริงๆครับ ถ้ารับได้โอเคผมทำให้ได้ครับ แต่มันก็อย่างที่บอกครับงานพวกนี้มันค่อนข้างมีราคาอยู่ครับ มันอยู่ที่ว่าเรารับสภาพชิ้นงานประมาณนี้ได้ไหม แล้วก็ราคาที่เราต้องจ่ายครับ นั่นแหละ แต่ความเงาอ่ะมันเงาแน่นอนครับ แต่คือมันจะเสียตรงที่ว่าร่องมันไม่สามารถไปได้ครับ หินมันไม่สามารถไปได้ ทำไมผมถึงไม่ได้รับพวกล้อฟอร์ซ่า อย่างเงี้ยครับ ก็คือด้วยสาเหตุที่ว่าล้อฟอร์ซ่าต่อให้เราทำแกนมาดีแค่ไหนครับ ล้อหน้าซอกมันเยอะแล้วมันลึกครับ มันเม็ดมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ เต็มที่มันก็ได้แค่ขอบเงี้ย ผมก็เลยไม่อยาก ไม่อยากรับงานแล้วก็ให้มันแบบเสียตัวเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนอันนี้แดดออกครับก็ให้เพื่อนๆดู แบบ เฟี้ยวอ่ะผมบอกเลยผมทำล้อเวฟแล้วผมโคตรชอบเลยงานแบบเนี้ยก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขามาได้ครับที่เพจ 92 powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยทำมาถามได้ครับอันนี้ผมทำเล่นเฉยๆนะครับผมไม่ได้รับงานนะแต่ถ้า รับสภาพชิ้นงานได้คุยรายละเอียดกันได้ก็เดี๋ยวทำให้ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ